ทำหมันหมาแมวผิดไหม จากคนรักแมวก็ต้องผิดสิ ทำไมถึงผิดทำหมัน เวลาอาจารย์บังคับเราให้เราทำหมันน่ะเราเต็มใจทำไหม ไม่เมื่อไม่เต็มใจทำสัตว์เดรัจฉานเต็มใจไหม ไม่แล้วเราไปบังคับให้มันทำแล้วว่ามันเสียใจไหม เราเคยเห็นอาการหมาแมวเวลามันหลังทำหมันไหมมันจะเศร้าไปช่วงหนึ่งเคยเห็นป่ะโดยเฉพาะตัวผู้เนี่ยมันจะเศร้าไปเลยเห็นได้ชัดเจนเลยนะ อันเนี้ยมัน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 เกิดจากหนึ่งคือมันไปเจ็บตัว เจ็บตัวมันต้องไปทรมานอ่ะสองคือมันไม่ได้อยากทำในสิ่งเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้นอารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้ของทางเพศของสัตว์เดรัจฉานจะน้อยลงทั้งๆที่มันไม่ได้อยากน้อยอ่ะ แล้วมันน้อยแบบไหนเราก็ไม่รู้ด้วยมันไม่เหมือนคนด้วยนะประเด็นอ่ะ พอเวลามันเป็นแบบนี้ปุ๊บมันก็ถึงความเบียดเบียนเดือดร้อนแต่จะเข้าใจ เข้าใจทุกคนแหละว่าแต่การทำหมันหมาแมวมันทำให้หมาแมวไม่เต็มประเทศไปหมดใช่มันก็ถูกต้อง แต่มันมีวิธีการป้องกันเยอะแยะที่ไม่ใช่วิธีการไปเบียดเบียนสัตว์ให้ได้ยากแต่ใครคิดว่าจะใช้วิธีนี้ก็แล้วแต่ก็รับผิดชอบผลของการกระทำมันทำได้ทุกอย่างแหละแต่เราอย่าไปคิดเองว่ามันไม่บาปมันคิดเองไม่ได้ ในเมื่อเราเบียดเบียนเดือดร้อนเขาย่อมเป็นความบาปแต่เหตุผลที่เราทำเพราะอะไรมันอีกเรื่องหนึ่งบาปส่วนบาปบุญส่วนบุญผลประโยชน์ส่วนผลประโยชน์แยกออกจากกันทั้งหมดเอาไปปะปนกันไม่ได้ดังนั้นการทำหมาแมวเป็นบาปไหมเป็นบาปแต่การที่เราช่วยเหลือสังคมให้หมาหมาหมาแมวไม่เยอะเกินไปเป็นบุญไหมก็เป็นบุญ